สีอะไร สีอะไรสีฟ้าดีกว่า แม่ค้าสงครามมองมา
พอจะเอาไหนอ่ะ สีฟ้า
เอาไปให้ตามอง
สีฟ้าสีแดง อุ้ยสีชมพู
สีฟ้าสีชมพู สีอะไรอีก
แล้วก็สีเหลือง สีเหลืองสับปะรดแน่เลย
เจาะผิด ก็เราเปิดกินไม่ได้ จิ้มให้แตก มันที่แตก
มันหลุดยัง
หลุดแล้วโอเค
เยอะ ไหลอยู่ วุ้น อร่อยไหม
นุ่น
เนาะ
นี่แหละครับ
เขากินยังไงน่ะ
อะไร
<laughs> มันจะแตกใส่ปากนะ
ไม่ระวังร่วงไม่ได้กินนะลูก
เอาเลย
เอาไม่
อ่ะบอกกว้าง
น้ำพุ่งเลย